สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องหยกปภาดา
เนี่ยให้เราได้โหลครับ
ลำเพลิน OFFlClAL นะคะ อันนี้ก็คืออาบน้ำล้างหน้าแต่งตัวแล้วเรียบร้อยนะคะ ซิวก็สีแบบ ยังลงเรืออยู่มันดันออกมานะคะ ใส่เบนแจ็ค
ไม่ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบ
ใช่
สำหรับดอกไม้ครับ
พร้อมไหมถ่ายไหม
แล้วอะไรก็ได้
ถ่ายคลิป อ่ะปิดหน้าไว้ ปึ๊บ
ขอบคุณสำหรับหัวใจครับ
นะคะ ตอนนี้
ขอบคุณสำหรับไลฟ์ครับ
ตื่นมั้งแปดโมงโอ้ยเกือบแปดโมงนะคะ
เพราะข้างหลังน่าจะเยอะกว่าข้างหน้าดูทรง
ก็ไปหาอาบน้ำตอนนี้ก็เสร็จแล้ว แล้วก็ไปทาซ้อมประมาณสิบเอ็ดโมงนะคะ
เพราะเราเยอะกว่า เพราะเราเยอะที่หรอ
ยังไม่ทันกินข้าวเลย กินแต่ขนมปังไปสองอันนะคะ
คุณตอนนอกบ้านเลย
อุ๊ย ทำไมเดินไกลไม่เข้ากล้องนำเหรอคะ
อาบน้ำเป็น
ให้โอกาสเป็นใหม่นะเอาดีมาก
เอาวีซ่าไป
พี่ไปหลายวัน
ไปแล้วอาบน้ำแล้ว
ไปแล้วแม่
จะบอกเลยว่าตื่นขึ้นมาคือเจ็บคิงแห้งนะคะ
ไป
เมื่อคืนก็แล้วเกือบห้าทุ่ม
เรียกเขาอะ เร็วเลยอะ
นะคะคุณครูปล่อยเกือบห้าทุ่ม
เออ คนข้างหลังน่ารัก
น้ำเกลือ
ขอบคุณครับ
คุณครูปล่อยเกือบห้าทุ่มนะคะลุกขึ้นมาเจ็บคิงปวดเอว
น้องหงเหรอ
ปวดปลายตีนพร้อมนะคะ
หรือแม่โอมาจ้า
ปวดแบบคักเลย เพราะว่าเมื่อวาน ไม่เมื่อวาน รู้สึกว่าบ่ค่อยรับท่าเลยนะคะ
แต่งหน้าฉ่ำแต่
สมองไม่ค่อยรับท่าเลยเมื่อวาน
มีซ้อมเช้าครับที่
บ่เข้าใจนะคะเป็นหยังคือเป็นจั่งซั้น
สิบเอ็ดโมงครับแล้วตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยจะได้กินไหม
ตาด้วยตาด้วย
ขาบ่ไปไหมคะ ท่าหนึ่ง
เดี๋ยวเริ่มคลิปบ่อย
ท่าหนึ่งเริ่มย่ำข้างขวา อีกท่าหนึ่งเริ่มย่ำข้างซ้ายนี่ มีแตะมียั้งมีอันนี้อีกบัดนี้
ๆเห็นน้องบิวกับ
มีบัดนี้
เห็นบิวกับ อย่าอยู่ในคลิปบ่อยๆ
นะ
เป็นยัง
คลิปอะไร
คลิปโกงมั้ง
อ่ะเราไป คลิปโอลิแฟน
บอ
กูเปิดนะไม่ใช่กูปิด
เรื่องเกี่ยว ทำเอง
นี่ค่ะ ตัวรอแกแล
จอดถ่ายคลิปประมาณ เล็บคนหลังชนะเลิศอะไร
บ่เอาดอก มันเคยครบบ่ครบ
อ๋อไอทำเองไง
เล็บจึ้งมาก
เพิ่งทำจะจะเอาออกแล้วพอเล่นไพ่
อดีตบางมดนะ
ซื้อขนมปังไว้กินเทื่อหิว
บางมดตัวท็อปเลยนะเนี่ยจาก
บอค่ะอย่า
กรุงเทพเลยนะ
ไม่ใช่ตัวท็อปจ้ะอย่า
ในภาคปกเปียกเลยนะ
อืม เหมาะ
พี่ดาวพรไม่ได้ทำงานหรอครับหรือว่า
เดี๋ยวเด้อ
ติด
เดี๋ยวจะเช็ดหูดังก่อนนะคะเช็ดดัง
มาชลบุรี ได้เดี๋ยวถ้าลงไปชลบุรีเดี๋ยวจะไปหา ไม่สิพี่ต้องมากับน้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจะสัมภาษณ์อยู่คือ
อ๋อครับ
คุณพี่บอกว่าให้ เอ่อ
ชีวิตกูเละ
อาบน้ำแต่งหน้าล้างหน้าก่อนใช่ไหมคะ ถึงจะให้สัมภาษณ์
ตอนนี้การสัมภาษณ์ได้
สัมภาษณ์ได้อยู่บ่
ตอนนี้คือ สภาพว่าได้เลยล่ะ
เอาสรุปสัมภาษณ์ได้หรือบ่ได้
ได้แต่ว่าหมายถึงว่าสภาพตัวเองนี่บ่ได้แล้ว
เออ แล้วให้สัมภาษณ์ไหม
เอาสัมภาษณ์เลย
นี่สัมภาษณ์พี่ด้วยหน่อย
พี่ชื่อ มาเยอะมา
อยากคุย
โอ้โหย
มามาหนูว่าหนูว่าจะเฮ็ดคลิปสัมภาษณ์อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอแต่งตัวก่อน
น่ะ
<laughs> แล้วมันแต่งหน้าแต่งตัวเสร็จแล้วอ่ะยังบ่อาบน้ำเลย
ตั้งแต่คนไม่เตรียมพร้อม
มาสิสัมภาษณ์เออสัมภาษณ์
แหม
คนนอนดึกเนาะ
จ้า
กลางคืนไม่นอนอ่ะ
นอนตอนเช้า
ใคร
เออนั่นแหละ
เธอเธอ เขานอนแล้วเธอ
มามา สัมภาษณ์เลยดิ
กลางคืนทำอะไรก็ไม่รู้
ว่า
สวัสดีค่ะ คุณพี่ชื่อว่าคุณพี่อะไรคะ
ชื่อบีมครับ
ชื่อพี่บีมเนาะ อายุเท่าไหร่ค่ะ
วันนี้วัน
ยี่สิบเอ็ดจ้ะ
ยี่สิบเอ็ดเนาะยี่สิบสองปีนี้แม่นบ่
อ๋อ
แม่ยี่สิบสองปีนี้เอ้ยยี่สิบเอ็ดปีนี้แล้วยี่สิบสองปีหน้า
โอ้ยี่สิบสอง
การเปลี่ยนน้ำให้
อ๋อยี่ สิบเอ็ดปีนี้ยี่สิบสองปีหน้า
ใช่ยี่สิบเอ็ดมิถุนา
แล้วเคยอยู่วงไหนมาก่อนบ่คะ
เอาก็เอาไปใส่
บ่เคยจ้าไม่เคยอยู่เลย
ถามความ ถามความรู้สึก ตั้งแต่เขามารู้
สวัสดีคนขอบคุณสี่พันไลค์นะ
ระบาดนี้ได้ซ้อมมื้อแรกกับมื้อสองพี่ว่ามันเป็นจั่งใด
มือแรกอะเฮ็ดได้ดีกว่ามือสองเพราะว่ามือสองรู้สึกแบบท่ามันยากขึ้นแล้วก็แบบ
กดให้คน
ใช่
เต้นบ่ได้เลยอะบ่บ่แม่นเต้นฟ้อนบ่ได้เลย
บ่พลาดก็บ่ได้นะคะ
อยากกินข้าวปุ้นซ้าอ่ะ
ขากับมือมัน
ขากับมือมันไปไม่ไปไม่พร้อมกันและอีกอย่างคือย่ำแบบย่ำขาเก่าแล้วกูก็ลืม
มันอันนี้เนาะ บาดนี้นั่งเทื่อแบบบางเซตนะเริ่มขาซ้ายใช่ไหม
เออเริ่มขาซ้ายจบขาขวาแล้วต้องย่ำขาขวาย่ำขาขวาต่อ
บ่ เพราะว่าตอนที่ว่าเราสอบนะ
ไม่ต้องให้อาหารน้องเยอะนะให้น้อง
เราเริ่มท่านี้นะปึ๊บปึ๊บ
เออ
ได้พัก
หนูได้แค่ท่าเริ่มนะ
โหลแล้วไป
ใช่นี่ก็ได้แค่เริ่ม
จั่งใดต่อบาดนี้ เอามันมาจีบที่เอว
โหลแล้วไป
เออจีบเอว
แล้วก็ลืมไปเลย
ใช่
พี่พี่อยู่วันอิหยัง
อย่างนะ
เขาจะลงแค่ที่เมเบลี
พี่อยู่วันอะไร
ของพี่อยู่วันอังคาร
คนเดียว
วันอังคารเมื่อวานผ่านบ่
แต่ไปเลย พี่ยาย่า
บอกก็ครูไก่บอกว่าอ้ายนะคน
ทีนี้ก็ต่อไปได้ไหม
มีอ้ายกับไอ้โหลสองคน บอกอีกคนหนึ่ง
บ่ผ่าน
ไม่รู้ส่วนตัวชีเจชอบ
เออสามคนบ่ผ่านแต่ว่าแต่ว่าก็เกือบผ่านก็ได้อยู่แต่ว่า
เจชอบแต่ง เพราะ
มันยังมันยัง
ชอบความมันแล้วก็กันน้ำกัน
งงมือไงแบบ ขาเราไปแต่มือบ่ไปพอมือไปขาบ่ไปจั่งซี้น่ะ
ก็นาน
เออใช่เมื่อวานนะวันพฤหัสสอบแต่ก่อนหมู่เลยบัดนี้บ่พอบ่ทันได้พอได้หัดอยู่นะคะ
เขาเรียกว่าอะไรจะไม่ ก็คือ
ขึ้นไปเลยก็ พฤหัสก่อนหมู่เลย
เขา
โอ้โฮใครอยู่ยังจำได้จำได้น้อยหนึ่งนะคะ
อืมใช่
ก็ยากโพด
ติดอยู่ในรูเยอะ
เรา มาแล้วเราต้องสู้
เราก็เลยค่อนข้างที่จะ
ใช่แล้ว
ที่เป็นคนที่แต่งหน้าไม่เป็น
ครูไก่แฮ่งเว้า
ทาแป้ง
อันว่าให้เบิ่งหมู่เบิ่งอันนี้ เบิ่งก็เบิ่งซื่อซื่อนะคะ
อะไร
แต่สิบ่ช่วย เอ้า
ซอยแหน่เถาะ
เอาบ่
ซอยแหน่
ก็เบิ่งซื่อซื่อครูไก่บอกว่าให้เบิ่งซื่อซื่อแหม
แต่พี่นะ เขาส่งสารคาม
ให้เบิ่งเบิ่งหมู่เด้อ ได้ค่ะก็สิเบิ่งเบิ่งซื่อซื่อเลยว่ะ
ก็เพิ่นบ่ได้บอกให้เบิ่งแล้วก็ให้สอนนำ
เออแม่น <laughs> ครูบอกให้เบิ่งซื่อซื่อ
<laughs>
อุ๊ยตาคือบวมแท้
เพิ่งตื่นแหม
พรุ่งนี้มีวันสั่งไหมอ่ะ
อาบน้ำแล้ว
บ่ได้แต่ง
ว่าหนูจะกินข้าวอยู่อุ๊ยยุง
บ่ได้อาบน้ำล้างหน้า
อยากไปเบิ่งวงสองช่วง
ฝากช่องติดตามน้องดีมด้วยนะครับ
เอออาฝากฝาก
ก็จะมี
ฝากได้เลยนะคะ
เฟซนะครับ
วันหนึ่งมันจะไม่กินข้าวปุ้นเช้า
นี่ เฟซนี่เด้อ
เอาเข้าไปใกล้ๆอีก เออ
เฟซนี่เด้อทุกคนเห็นบ่
จ้า โอเคนะคะ
ฝากติดตามน้องเยด้วยนะ
แล้วก็ TikTok น้องบีม
โอเคเออ มี TikTok ด้วย
เดี๋ยวจะมาไลฟ์ทุกเช้าเลยนะ
แต่ก็เดี๋ยวจะพยายามลงคลิปเดี๋ยวจะพยายามต่อตัดต่อคลิปให้ไวที่สุด
ประมาณ แปดโมงเก้าโมง
จะลง
เก้าโมงซ้อมก็จะ
จะลงของตั้งแต่วันที่มาที่มาตั้งแต่กรุงเทพจะมาถึงนี่
ก็จะไลฟ์ ทั้งเที่ยงเลย
แล้วก็คลิปที่สองก็คือคลิปเมื่อวานบรรยากาศที่บ้านพัก
แล้วก็ไลฟ์
โอ้ เอาลง TikTok ด้วยเหรอโอ้
เออแต่ยังตัดไม่เสร็จนะ
ไปเบิ่งบรรยากาศได้เลยนะคะ อยู่ในช่องพี่เพิ่นอ่ะ
เออแต่ยังไม่ได้ตัดแต่ยังตัดไม่เสร็จนะอันนี้ไปตามเด้อ
นะคะ ฝากติดตามไอพีเพิ่นนำไปเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิไปหากินข้าวแล้วก็ซ้อม
ซ้อม
นี่
แล้วก็
ทุกวันเลย
ตอนเช้านี่ก็คือต้องทวนท่าเด้หนูหนูต้องทวนท่าเพราะว่ายาม
แต่ว่าจะ ซ้อมเช้า
ซ้ำบ่ทันเบลอๆซ้ำแบบสมองกำลังแบบแล่นอยู่หน่อยหนึ่ง
ถ้าซ้อมดึกตอน
เดโยกะซิมาอยู่ใน
ตั้งแต่ตอนเช้า
ช่องบีบกันแต่ว่า
วาน
ขอหาเวลาถ่ายคลิปก่อน
ถ้าเราซ้อมเช้าเราก็ต้องตื่นเช้า
อืม
ตอนนี้ก็คือแบบบ่มีเวลาถ่ายคลิปเลยตื่นมาก็แบบ
เมื่อคืนซ้อม
เก้าโมงสิบโมงบ่มีเวลาถ่ายต้องอาบน้ำแต่งตัวกินข้าวแล้วก็ซ้อม
เมื่อวานซ้อมทุ่มหนึ่งแต่ว่ามื้อนี้ซ้อมสิบเอ็ดโมงนะคะ
คือเมื่อวานน่ะติดเล่นกันอยู่ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิป
สวัสดีครับตั้มที
ค่าแบบ อันนี้ไง
ตั้มที
ชิวอยู่
ไปแล้วไปหาอาบน้ำแล้วนี่
โอเค ได้ได้นี่นะคะ ตอนนี้ก็ต่างคนต่างพากันเตรียมตัว จะไปหาแบบเอาท่า ไอพี่แต้มเข้ากล้องไหม
เดี๋ยวมองมาเช้าจะมอง
ชิงโฮ
เธอไปกินข้าวรอเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่มันแม่
พี่แต้มเป็นยังไงบ้างคะเช้านี้สดใสมากเลย เช้านี้รู้สึกสดใสมากเลยนะคะ แต่ละคน
ผู้ชาย
ทุกคนแบบสดใสมากเลยนะคะ ตอนนี้คือแบบ
แต่ฉันสุด คือตัวนี้ไม่มีแล้ว
สวัสดีครับอุ้มชอบกินโยเกิร์ต
โอ้ย
ชอบกินจริงเหรอ เค็มเหรอ
จักสีผมทรงหยังดอกค่ะเฮ็ดไปก็ฟูคือเก่า หิวข้าวมากเลยตอนนี้เดี๋ยวสิไปครัวนะคะย่างไปครัวก่อน ว่าเขาสิมีหยังให้กินเนี่ย
ไปเอาเขา
หึ
หาได้นะ
เอาเขา
ไปบ่ เอา
ไปเอามาลง
บ่ไปบ่
โอ้ไปเอานั่งกับยิงน้ำกัน
เอาไปนำกันตัว
พี่ยังไม่ได้ท้าอยู่
บ่สิท่าคานย่างไปผู้เดียวกูจะไปผู้เดียว มันจะรอเธอ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกันเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องหยกปภาดา ลำเพลิน Official ด้วยนะคะพบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย